มึง ถ้ากูตายไปเป็นผีอะ มึงจะกลัวกูปะ
มึงจะเป็นผีตัวเดียวบนโลกนี้ ที่กูจะไม่กลัว
จากตรงนี้ที่เคยสวยงาม by ไอล่า MV นี้จะเป็นการเล่าเรื่องราวความสัมพันธ์และการจากลาที่สะเทือนอารมณ์ โดยใช้ฉากหลังและสัญลักษณ์ที่สื่อความหมายลึกซึ้งเกี่ยวกับความทรงจำวัยเรียน และการยอมรับความจริงของการสูญเสีย มิวสิกวิดีโอเล่าเรื่องราวความสัมพันธ์และมิตรภาพของนักเรียนมัธยมปลายชายหญิงคู่หนึ่ง ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกันมาก ทั้งคู่ใช้เวลาส่วนใหญ่ร่วมกัน สร้างความทรงจำดีๆมากมายในโรงเรียนจนกระทั่งฝ่ายชายประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตอย่างกะทันหัน หลังจากนั้นฝ่ายหญิงต้องเผชิญหน้ากับความสูญเสียและใช้ชีวิตต่อไปเพียงลำพัง เธอเลือกที่จะเก็บความทรงจำของเพื่อนไว้โดยยังส่งข้อความและรูปภาพเข้าไปในแชทของฝ่ายชาย ที่ไม่มีวันได้รับการตอบกลับอีกแล้ว ในขณะเดียวกัน วิญญาณของฝ่ายชายยังคงวนเวียนอยู่ใกล้ๆและเฝ้ามองเพื่อนรักของเขาเติบโต และก้าวผ่านความเศร้าไปได้ในที่สุด การจากลาที่ไม่มีคำร่ำลา จุดเด่นของเรื่องคือการจากไปอย่างกะทันหัน ทำให้ไม่มีโอกาสได้บอกลากันอย่างเป็นทางการ เนื้อเพลงอย่าเอ่ยคำลาด้วยความเสียใจ และจากกันไปด้วยความเข้าใจดี สื่อถึงการที่นางเอกต้องพยายามยอมรับความจริงของการจากตาย การเผชิญหน้ากับความจริงและการยึดติด เราจะเห็นว่าในช่วงแรกนางเอกยังติดอยู่กับความเศร้าของการสูญเสีย เธอต้องใช้ชีวิตต่อในสภาพแวดล้อมแบบเดิม การมีอยู่ของวิญญาณพระเอก ในฉากเปิดเรื่องนางเอกถามพระเอกว่า ถ้ากูตายไปเป็นผีมึงจะกลัวกูปะ และพระเอกตอบกลับว่ามึงจะเป็นผีตัวเดียวบนโลกที่กูไม่กลัว บทสนทนานี้สะท้อนกลับมาอย่างเจ็บปวด เมื่อกลายเป็นเขาที่ต้องจากไปก่อนและเฝ้ามองเพื่อนรักเติบโตต่อไป ใน MV ช่วงครึ่งหลัง เราจะเห็นว่าพระเอกยังคงเป็นวิญญาณอยู่ที่โรงเรียน เมื่อเขาเข้าไปดูในกล่องข้อความ เขาก็ได้เห็นว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา นางเอกมักจะส่งข้อความอัปเดตชีวิตในแต่ละวันของเธอมาให้เขาฟังอยู่เสมอ จนถึงเวลาที่เธอเรียนจบ ในวันนั้นระหว่างที่นางเอกกำลังเดินออกจากโรงเรียน พระเอกยืนมองเธอค่อยๆเดินจากไป ในตอนนั้นเองที่นางเอกหันกลับมามองตรงที่ที่เขายืนอยู่ ราวกับว่าเธอมองเห็นเขา ทั้งสองส่งยิ้มให้กันทั้งน้ำตา และบอกลากันเป็นครั้งสุดท้าย เรื่องราวนี้สอนให้เรารู้ว่า แม้ความผูกพันจะมีมากแค่ไหน แต่ความจริงคือโลกของคนเป็นและคนตายได้แยกจากกันแล้ว นางเอกไม่สามารถมองเห็นวิญญาณของพระเอกได้ และถึงแม้พระเอกจะมองเห็นนางเอก แต่เขาก็ไม่สามารถทำให้เธอมองเห็นเขาได้เหมือนกัน ในตอนสุดท้าย นางเอกเลือกที่จะเติบโตขึ้นโดยทิ้งความทรงจำที่สวยงามแต่เจ็บปวดไว้เบื้องหลัง แม้จะไม่ได้ลืมแต่ก็สามารถใช้ชีวิตต่อไปได้ อีกนัยยะหนึ่งเราสามารถเรียกได้ว่า MV ต้องการสื่อถึงการเติบโตและเดินหน้าต่อไปให้ได้เหมือนกัน ทั้งจากเป็นและจากตาย
Do is laugh it off, and I'm sick and I don't know why.